นิมนต์ครับท่าน
อาการโยมแม่เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าจองศาลาเลยดีกว่าครับ
ร่างกายของอาม่าไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้น
งั้นมันก็ตายดิ
อาม่าตายแล้ว
ขอเชิญดวงวิญญาณอาม่ามารับของเส้น
เอาเอาขึ้นสิ ให้ลูกหลานพาข้าพเจ้าไปหาอากงที่สุสานมังกรฟ้า
พินัยกรรมบ้าอะไรวะ ลูกหลานคนกันเองทั้งนั้น จะหลอกได้ลงคอเลยใช่เหรอ เฮ้ยวันนี้นี่จะทำอะไรอ่ะศพอาม่าถูกขโมยไป
ไม่มีศพพินัยกรรมเปิดไม่ได้
กูจะฆ่าลูกหลานมึงให้หมด
สำลีสำลี เอ้ามีพระไหมพระมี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  อ้าว คนละองค์แล้ว
เร็วเร็วเร็วไปไปไปผีไว้
อาม่าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาม่า เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ว่าแค่หีลังนิดหน่อย
หีลัง หีลังนี่หูตึงเหรอ ใจหายแวบเลย